อ่ะถ้าลองเดากันนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น quest ได้รับนะครับแล้ว checkpoint เนี่ยน่าจะอยู่อยากได้ผล phoenix ถาวรว่ะเอ้าผมมีแล้วอ๋อลืมไปเลยเพราะว่าผมเติมที่ ลาวาบัคบริการเติมแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruit King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีไอดีการ์ดที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมายลิงก์เว็บไซต์ใต้ครับเลยนะคลิป เอ้าผมกดฟังผิดเหรอวะ เจ้าหน้าที่เพตตี้คืออะไรวะ <laughs> ทำไมต้องเจ้าหน้าที่เพตตี้ด้วยอ่ะ สวัสดีเลยครับเดี๋ยวในเกมเราบอกว่าที่มีชื่อว่า BF อีกแล้วนะ Blox Fruit นั่นเองนะ จากคลิปที่แล้วนะที่ผมได้ทำข้อมูลนะเกี่ยวกับการอัปเดต ในโทรศัพท์ นะครับก็มีคอมเมนต์มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ด่า คอมเมนต์ด่าว่าในคลิปแม่งมีนิดเดียวนอกนั้น เดินไปเดินมาโง่ๆดี คือเอาจริงๆไหมผมก็ทำคลิปแบบนี้มา พอสมควรแล้วนะ หาอะไรทำก่อนแล้วค่อยเข้าเรื่องราว แต่ก็ยัง มีคนดูใหม่ๆเข้ามานะครับก็ไม่เป็นไร เนี่ยใครจะทำอะไรก็เชิญ เชิญเลยเนี่ยคลิปนี้ นะ ในคลิปที่แล้วเนี่ย ผมไม่ได้พูดถึง นะครับ fun fact ในเกม Blox Fruit นะครับคือตอนผมทำคลิปนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ fun fact มันเพิ่งลงนะครับแล้วผมไม่ว่างทำคลิปเลยนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเพิ่งจะมาว่างตอนเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยตอนบ่ายๆนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะ fun fact เนี่ยมีอะไรบ้าง เนี่ยผมสังเกตเห็นว่ามีคิริโตะด้วยนะ <laughs> ผมก็เลื่อนผ่านโพสต์เว้ยแต่ว่าผมเล่นทวิตเตอร์อ่ะแล้วก็เลื่อนเจอนะแต่ผมยังไม่ได้อ่านเท่าไหร่นะเพราะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ นะเข้าทวิตเตอร์พี่ครับพี่เข้าทวิตเตอร์ไปทำอะไรครับ เข้าทวิตเตอร์ไปทำอะไรวะ ช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมัน นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่เจอข่าวสารการอัปเดตของเกม Blox Fruit Part 17 ก็เฮียละไม่ใช่ Part 3 อะไร17ขออภัยในคำหยาบด้วยนะพอดีมันลั่นนะมันเป็นคำอุทานนะครับใครที่ดูกับพ่อกับแม่แล้วผมเห็นพูดคำหยาบนะต้องขออภัยคุณพ่อคุณแม่ณที่นี้ด้วยนะพอดีเป็นคำอุทานนะเวลาคุณพ่อคุณแม่ตกใจคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะอุทานแบบนี้เหมือนกัน นะพี่ครับพ่อแม่ผมไม่ได้อุทานแบบนี้ครับบางคน พูดดักไว้ก่อนเลยมีแน่ครับมีคนเมนแน่ๆนะโอเคไปเลยดีกว่าครับคลิปนี้เดี๋ยวมันเสียเวลา ยังไม่ไปนะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมก่อนนะครับ โอเค ทุกคนกดแล้วเนาะงั้นเราไปกันเลย โอเคครับ อันนี้คือ fun fact ข้อแรกนะครับ อันนี้คือคนแรกนะครับที่โดนแบนด้วย anti cheat นะครับ นี่เขามีนามว่าอะไรเนี่ยเจสันนะครับ สาเหตุเขาไม่ได้บอกนะ นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แล้วก็ต่อไปนะ fun fact อันที่สองนะครับ อันนี้เป็นการ trade ครั้งแรกนะครับก็คือ player แรกเนี่ยให้มาเป็นผล love นะ player ที่สองเนี่ยให้เป็นผลยางแค่นี้เหรอฮะโอเคนะครับ มาดู fun fact อันที่สามกันนะครับ นี่ fact ที่สามนะครับ อันนี้คือคนแรกนะครับที่ได้ไปโลกสามนะครับ มันใช้เวลาเนี่ย1 นาทีเองเหรอวะ คือเกมอัปเดตปุ๊บใช้เวลา1 นาทีในการค้นหามาโลกสามแล้วมึงเก่งจังอะโลกตอนที่โลกสองมานะครับ คนใช้เวลาในการหาเนี่ย20 นาทีเลยนะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันพอสมควรเลยนะไมเกม43นะครับ เจ้าของเกมกับแอดมินดิปอินดานะครับ ตามที่เคยมีคนบอกผมไว้นะครับผม fun fact ข้อที่สี่นะครับ player คนแรกนะครับที่ได้เข้าเกม Blox Fruit นะครับ และจะเป็นคนแรกนะครับที่ buy gamepass Dark Blade นะครับชื่อว่าคนนี้ไหนเข้าไปดูดิเขาเป็น creator ของเกมแกนพีชออนไลน์เหรอ เข้ามาเป็น LL นะครับ เป็นเซต 590,000นะซัด170,000โยเนะ91,000ไหนครับ ไม่เห็นมี Blox Fruit เลย อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อนี่แกนพีชออนไลน์ครับ นี่แกนพีชออนไลน์ไม่ใช่เหรอวะ ใช่หรือมั้งประมาณนี้แหละนะสำหรับเขานะ มาดูแต่ก่อนขอพูดอะไรนิดนึงตอน fun fact สี่นี่ผมก็เป็นผู้เล่นเล่นแรกๆเลยนะผมเลยตอนนั้นเล่นอยู่ประมาณ200คนเองมั้งตอนนั้นผมเข้าไปเล่น200คน แล้วเข้าไปเล่นก็ตอนไลฟ์สดด้วยแหละคนดูก็ไม่ค่อยมีนะครับก็มั่วๆกันไปนะครับมา fun fact ข้อที่5นะครับ อันนี้นะครับจะได้เป็นเกาะเริ่มต้นนะเกาะเริ่มต้นจะใหญ่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอดูชัดๆดิอ่ะถ้าลองเดากันนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น quest ได้รับนะครับ แล้ว checkpoint เนี่ยน่าจะอยู่ตรงหินตรงนี้นะตรงที่น่าจะเป็นท่าเรือนะครับมันดูเอาจริงเกาะ starter มันไม่ควรจะใหญ่นะ ถ้าเกาะ starter มันใหญ่เกินไปเนี่ย คนก็อาจจะเห็นว่ามันใหญ่ไปแล้วมันไม่ค่อยน่าดึงดูดปะแล้วแบบถ้าเกาะเล็กๆเนี่ย แล้วทำให้ทุกคนอยากไปเกาะใหม่มากขึ้นเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างจะดีกว่า แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ถ้าเกิดออกมาเป็นแบบนี้ก็ผมก็เล่นนะ Fun fact ข้อที่6นะครับ มันจะมี NPC คิริโตะในเกมนะครับ ทุกคนคิดว่าคิริโตะตัวเนี้ยทำหน้าที่อะไร ถ้าเกิดมันมีจริงๆใน Blox Fruits ผมคิดว่านะ น่าจะได้ดาบ อะไรสักอย่าง ไม่ก็ปืนอะไรสักอย่างนะครับ ไม่ก็อาจจะเป็นเครื่องแต่งตัวอะไรสักอย่างนะครับ ไม่น่าจะเป็น quest NPC น่าจะเป็นตัวขายของมากกว่านะความคิดผมนะ อันนี้ความคิดผมนะ มาดูข้อที่ 7 กันนะครับ ข้อที่ 7 ก็คือ originally stats were gonna work in different way นะก็คืออันนี้เนี่ย คือทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเมื่อหลาย ๆ ปีที่แล้วเนี่ย เกม One Piece มันชอบเป็น stats แนวแบบนี้ ก็คือใช้หมัดต่อยกับบวก melee ใช้ดาบฟันก็บวกดาบ ใช้ผลปีศาจก็บวกผลปีศาจนะครับเขาก็มี plan เนี่ยว่าจะทำแบบนี้นะครับ แต่เขาไม่ได้บอกนะ เขาไม่ได้บอกนะว่าทำไมถึงเปลี่ยนใจนะครับ เขาบอกว่า stat แบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ เขาก็เลยแบบว่าจะทำให้มันแปลกประหลาดขึ้นนะครับก็สุดท้ายก็ได้มาเป็น Blox Fruits ถึงทุกวันนี้นะครับ Blox Fruits นะเป็นเกม One Piece อันดับหนึ่งใน Roblox เลยนะพี่ครับแล้ว Grand Piece ออนไลน์ล่ะ Grand Piece นี่มันเสียตังค์นะครับ แล้วก็คนในโทรศัพท์เล่นไม่ได้นะครับ จะบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งในคอมมันก็ไม่น่าได้นะครับ อันดับหนึ่งต้องยกให้ Blox Fruits จริงๆนะครับ เมื่อก่อนนี้เนี่ยเกม One Piece ไม่มีเกมไหนที่แบบว่าดังจัดนะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเกม One Piece มันจะแบบว่า เกมนี้10,000เกมนี้20,000เกมนี้25,000เกมนี้18,000ก็คือจะไล่ๆกันนะครับ แต่วินาทีนี้นะครับยกตัวอย่างอย่างเกมอ่ะ One Piece เกมอ่ะ One Piece เกมเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ดูเล่นอยู่16,000นะครับ King Legacy King Legacy มีอยู่48,000นะครับส่วน Blox Fruits เนี่ยค่อนข้างกระโดดนะมีคนเล่นอยู่200,000พี่ครับไอคน200,000เนี่ยมันทำอะไรกัน ฟาร์มเนี่ยน่าจะสักประมาณ 20%นะพวกฟาร์มนะครับอีก 10%น่าจะเป็นพวกอยู่ในเซิร์ฟรอผลเกิดหรือไม่ก็สุ่มผลและเก็บผลไว้นะครับ นอกนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการ PVP และเข้าไป trade ผลเข้าไปตีบอสซะมากกว่านะลงดันอะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับดูถึงตัวนี้แล้วใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็กดกันคนละหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยแล้วกันเด็กครับประมาณนี้นะครับกับ Fun Fact 7 ข้อนะไม่รู้ว่าจะเอามาเพิ่มหรือเปล่านะครับ ถ้ามาเพิ่มเนี่ย ผมจะเอาคลิปให้ทุกคนดูเร็วๆนะครับ ก่อนไปนะเดี๋ยวเข้าไปดู Blox Fruits สิมีเลยไหมไม่มีอะไรนะครับ โอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย